วิภาวี แบกเกมรุก รับผงาดท็อปสกอร์แต่ไม่พอช่วย ฮุนได คว้าชัย volleyball ลีกเกาหลี วิภาวี หัวเสา volleyball หญิงไทยแบกเกมรุกรับผงาดท็อปสกอร์แต่ไม่พอช่วย ฮุนได คว้าชัย volleyball ลีกเกาหลี วันที่ สิบเก้า ตุลาคม หกสิบเจ็ด ควันหลงการแข่งแข่งขัน volleyball โคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า รอบที่ หนึ่ง แชมป์เก่าฮุนไดฮิลสเตรทต้นสังกัดของมด วิภาวีสีทองแพ้พิงค์สไปเดอร์ที่นำมาโดยคิมยอนคยองอดีตกัปตัน volleyball หญิงเกาหลีใต้ หนึ่งถึงสาม เซต สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบสี่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า และ สิบหกถึงยี่สิบห้า เกมนี้วิภาวีช่วยทีมได้ดีทั้งเกมรุกและเกมรับเป็นผู้ทำแต้มสูงสุดในทีมฮุนไดฮิลสเตรทโดยทำไป ยี่สิบ คะแนนมีอัตราโจมตีสำเร็จ สามสิบสี่จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนท็อปสกอร์ของเกมนี้ตกเป็นของทุกคูเบอร์คูทุตคูเบอร์คูตัวตีโควต้าต่างชาติของพิงค์สไปเดอร์ นอกจากนี้วิภาวียังเป็นผู้เล่นทำสถิติด้านต่างๆดีที่สุดในทีมประกอบด้วยทำแต้ม เซิร์ฟเอส บล็อกและรับเซิร์ฟยกเว้นการรับตบเท่านั้นที่เป็นรองคิม วาย อี โอ เอ็น เค วาย ยู เอ็น ตัวรับอิสระของทีม